ธมัสการเจ้าค่ะโยมขอขอโอกาสทําความเข้าใจที่พระอาจารย์พูดถึงภพที่เป็นการเกิดเนี่ยถ้าเผื่อเราเราพูดถึงการเกิดที่จิตด,ดวงจิตสภาวะจิตครั้งสุดท้ายก่อนที่ขันจะดับเนี่ยเราก็จะไปสู่ภพภูมิที่เราเกาะติดในในช่วงสภาวะจิตนั้นๆทีนี้ถ้าเผื่อเราในจังหวะตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบแล้วนะคะว่า เราจะไปสู่ภพภูมิไหนหลังจากขันสลายซึ่งในภพภูมิของปัจจุบันขณะเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเราโลภมีความอาุุศจิตในภพปัจจุบันน่ะเราก็จะเป็นเปรตเป็นอสุร,รกายอะไรอยู่ในจังหวะของอิทัปปัจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทก็เลยอยากจะขอการทำความเข้าใจค่ะว่าแม้แม้ปัจจุบันขณะเนี่ย ทุกๆคนก็สามารถจะมีความเป็นอรหันในตัวได้ไม่ใช่ว่าต้องรอจนกระทั่งขันแต่สลายไปแล้วถึงจะไปสู่ภพภูมิที่เราปรารถนาไม่ทราบจะเข้าใจถูกหรือเปล่าาค่ะเพราะไม่งั้นเราเราก็จะรู้สึกว่าการที่เราจะไปสู่ภพภูมิอื่นเนี่ยต้องขันสลายไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเราก็จะมีความสุขในภพปัจจุบันได้อย่างไร ความมันมีสองประเด็นของเยิมเนี่ยคือการไปสู่พบเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจิตไปสู่พบตลอดเวลาทุกขณะที่คิดดังพระสูตรที่บงบอกว่าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่อวิญญาณปรากฏขึ้นแล้วเนี่ยการก้าวลงแห่งนามรูปมีเมื่อการก้าวลงแห่งนามรูปมีพบมีชาติมีชลามระมีนั่นคือทุกขณะแห่งความคิดเป็นพบชาติชรามรณะ นั่นประเด็นหนึ่งส่วนประเด็นเรื่องของความเป็นเมลาลน,นั่นคือต้องหลุดพ้นจากภพนะความเป็นภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูดนะพระองค์บอกการที่จิตเนี่ยไปรับรู้อารมณ์แม้ชั่วเวลาลัดนิ้วมือปั๊บเดียวเนี่ยน่ารังเกียจเหมือนมูดคูดที่เมื่อปุ้มตัวเราแล้วเนี่ยต้องรีบลลางรีบเช็ดออกให้ไหวนะเพราะการได้มาซึ่งภพจะได้มาซึ่งชาติการเกิดและชรลามรณะตามมา นี่เป็นความทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพรหมเทวดามนุษย์นรกเนรเดชานเปรวิสัยส่วนความสุขจะมีได้อย่างไรความสุขจะมีได้ในทุกภพถ้าเขาสามารถละถอนอุปทานในสิ่งที่เขายึดได้พระองค์จึงสอนให้เราละความเพลินขณะที่มนุษย์อยู่ในรูปเสียงฝีนลดนะจะมีความสุขได้อย่างไรจะถอนอุปทานได้อย่างไรในเมื่อเรายังอยู่ใน ธุรกิจยังอยู่ในครอบครัวนะพระองค์บอกให้ทำสามอย่างหนึ่งเธอต้องเห็นอัศาธาลสอร่อยของโลกนะหรือของกันท่าอย่างที่สองขณะเดียวกันเธอต้องเห็นอาธินวะคือโทษและขณะเดียวกันเธอต้องเห็นนิสสลนะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านี้นั่นแหละอุปทานจะค่อยๆถูกถอน คนที่ยึดติดอยู่ในโลกเพราะเห็นแต่อัตตาทะสัตว์ทั้งหลายจึงมีอยู่ในโลกและติดอยู่ในโลกแต่ถ้าผู้ใดมาตามเห็นอาทีนวะคือโทษของมันพระอรหันต์จึงมีการหลุดพ้นจึงมีนนะั้นใครเนี่ยตามเห็นโทษอยู่เนืองๆืองเนี่ยคนนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วยการใช้นิสสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นมันต้องมีอุบายวิธีให้เกิดปัญญา นั่นคือการละความเพลินคือนันทินันทิแปลว่าความเพลินเราอยู่ในรูปเสียงหินลดพระองค์ให้ใช้การละนันทินะละนันทีอยู่เรื่อยๆละความเพลินละความเพลินละความเพลินอยู่เรื่อยๆนะแล้วเราจะค่อยๆถอนอุปทานทีละนิดทีละนิดทีนิดทีนิดออกมาออกมาจนทั้งหลุดพ้นจากขันทั้งห้าทั้งหมดได้เป็นพระอรหัน ลุดพ้นจากความเห็นผิดได้เป็นโสดาบันนะมิจฉาทิฏฐิโสดาบันไม่ทําแล้วนะวัตโกตัวละมงคลมงคลในแบบสมรภามเหล่าอื่นโสดาบันไม่กระทําไม่เวียนไปนับถือศาสดาอื่นไม่สแสวงหาทักคือเนยยะบุคคลภายนอกจากศาสนานี้โสดาบันเข้าใจแล้วว่ามรรคแปดศีลสมาธิปัญญาคือหนทางบริสุทธิ์หลุดพ้นที่แท้จริงไม่ใช่บูบชาไฟนะ เดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นนะรูปพื้นดินนะปูหญ้านะปูญ้าสีเขียวบนพื้นดินลาดพื้นดินด้วยน้ำโคไมสดนี่เป็นพิธีกรรมแบบต่างๆในครั้งพุทธกาลซึ่งเขาคิดว่านี้คือมงคลต่างคนต่างก็คิดมงคลในหลายรูปแบบแต่อะไรเป็นมงคลที่แท้จริงพระศาสดา,า,าบอกว่าพระองค์ไม่ได้ตำหนกิการบูชาไปเสียตะพืช การบูชาใดที่แพะแกะไก่สุกรช้างโคมาไม่ล้มตายเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์แต่การบูชาใดแพะแกะไก่สุกรช้างโคมาล้มตายเป็นไปเพื่อนกรกกําเนศชานเปรตวิสัยการบำเพ็ญตบะก็เหมือนกันเราไม่ได้ตำหนิไปหมดบริพาชกฟังพวกบำเพ็ญตบะแล้วได้ไปเป็นเทวดาแต่ก็ยังหลุดพ้นไม่ได้บูชาแล้วก็ยังหลุดพ้นไม่ได้นะการบูชาอย่างไรจึงจะหลุดพ้นได้ เดินตามคำสอนของตถาคตการประพฤตินะตามอยู่การปฏิบัติโดยชอบยิ่งการปฏิบัติทำทำสมควรแก่ทำอยู่ในคําของตถาคตนั่นแหละเธอจะหลุดพน้นนะนั้นการหลุดพ้นก็มีไปตามลำดับตั้งแต่โสดาบันสกทา,าคามีอนาคามีพระหลานอยู่ที่ใครปล่อยอะไรได้มากโสดาบันก็จะปล่อยได้สามอย่างสักยทิฏฐิทิฏฐิค,คือความเห็นความเห็นผิดในด้านสักยะ ว่าขันห้าเป็นตัวตนเที่ยงแท้โสดาบันจะไม่เชื่อละไม่ถึงสังขารนใ,นใดๆโดยความเป็นของเที่ยงนะจะรู้ว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังหมดนะโสดาบันจะละวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลได้ไม่สงสัยลังเลในอะไรในเส้นทางยอมรู้แล้วว่าจะไปเชียงใหม่นี่คือแผ่นที่เชียงใหม่ไม่ใช่ถือแผ่นที่ยะลาอยู่นะรู้แล้วโตดาบันมั่นใจและแผนที่นี้ถูกต้องเนี่ยสินสมาธิปัญญามากแป จะไม่ทําอย่างอื่นแล้วนะปรามเหม็นโสดาบันจึงมั่นคงประดุดเสาหินยาวสิบหกศอกฝังลึกลงในดินแปดศอกโผล่ขึ้นมาแปดศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศชั้นใดโสดาบันก็เช่นนั้นผู้เจ้าบอกลายจะมาชักจูงความเหม็นโสดาบันไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะจิตจะไม่เบาเหมือนปุยนุ่นปุถุชนเนี่ยจิตจะเบาเหมือนปุยนุ่นใครสะกิดไปซ้ายฉันก็ไปซ้ายใครสะกิดขวาฉันก็ไปขวาไปหมดเลย <laughs> ฉันไปทุกที่ นะ่นะเ่าเป็นอย่างนี้ <c oughs> <c oughs> มีประเด็นอื่นไหม <c oughs> มีข้อสงสัยรายในพุทธศาสนานะมันราชการครับเอในยุคดิจิทัลปัจจุบันเนี่ยมนุษย์สามารถที่จะบรรลุ อรหันรหรือนิพพานได้ไหมครับพระศาสดาบอกว่าอย่างนี้อยิมไม่ว่าจะเป็นยุคใดก็ตามอาริยมรรคมีองค์แปดมีไหมถ้ามีมรรคแปดนะผลทางมีมรรคแปดยังมีผู้ประพฤติตามมรรคแปดยังมีอยู่พระอรหันต้ามีความพ้นทุกมีปินสีห้าทุกคนไม่เท่ากันไม่ใช่ว่าทุกคนขี้เกียจหมดไม่ใช่ทุกคนขยันหมดแต่ขอให้เขารู้ทางรู้เส้นทางและเดินตาม หลุดพ้นมีแน่นอน,นเปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมันก็เอาเมล็ดงานเนี่ยมาเกลี่ยลงในรลางปะ่รมน้ำมือคันมล็ดตราบใดที่มือเขาคั้นเมล็ดถึงเขาไม่หวังจะได้นิพพานเขาก็ได้ถึงเขาหวังเขาก็ได้ไม่หวังก็ได้เพราะมือเขาคั้นน้ำมันนะคั้นเมล็ดงานก็ต้องได้น้ำมันอยู่ที่เราสร้างเหตุถูกต้องไหมผู้เจ้าตรัสพิธีการสร้างเหตุ ันไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามโยมลองดูว่าปฏิจจสุบานเหมือนเดิมสองพันกว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีผัสสะผัสสะแล้วก็เกิดเวทนาเกิดตัณหาผ่านมาสองพันกว่าปีอาตมาเอาเรื่องนี้มาอธิบายโยมก็ยังมีอาการเหมือนกันไปเดินห้างนะก็มีอาการอย่างนี้ธรรมะนีจ้จึงถูกเรียกว่าอาการลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยการเวลา และเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้เป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมานะ่ยผมใจ <c oughs> มีไหม ถามได้ทุกเรื่องนะเดี๋ยวจะมาจะตอบโดยผู้ทูตนะให้งั้นถามอีกสัน้นิดหนึ่งครับอาจารย์ในส่วนของที่ที่ได้ยินมาเนี่ยพระรยสงฆ์เนี่ยหลายๆองค์เนี่ยบรรลุโสดาบันแต่ยังไม่ถึงขั้นนิพพานแสดงว่าพระริยสงฆ์ที่บรรลุถึงโสดาแล้วเนี่ยก็ยังกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าครับท่านพระความเป็นอริยะบุคคลเนี่ย ผุุ้ชนก็เป็นได้คนธรรมดาทัา่วว่านี่ก็เป็นได้นักบวชก็เป็นได้ไม่จํากัดว่าจะต้องเป็นนักบวชเท่านั้นนะโสดาบันต้องเวียนกลับมาไหมเวียนกลับมาอีกไม่เกินเจ็ดชาติไม่มีภพที่แปดสำหรับพระโสดาบันโสดาบันจะแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มเกิดอีกหนึ่งชาติภพเดียวเรียกเอกปีชีอีกพวกหนึ่งกลับมาสู่สกุลสองถึงสามคราว เรียกโกลังโกละอีกพวกหนึ่งเนี่ยกลับมาสู่มนุษย์นะอีกเจ็ดครั้งมนุษย์บ้างเทวดาบ้างเทเวจามนุษย์เสจานี่เรียกสักตากาตุปรมังสามพวกสก,กาธาคามีเป็นเทวดาคราวเดียวอาณาคามีไปเกิดเป็นพรมคราวเดียวแล้วปรินิพานในภพนั้นพระอรหันต์ก็คือหลุดพ้นเลยน,นี่กลุ่มของอรอยียบุคคล ซึ่งเป็นได้ทั้งค <c oughs> าราวะาแล้วก็นักบวชนักบวชเนี่ยแค่ให้มีเวลาว่างมากเพื่อหลุดพ้นได้เร็วพูุ้ทธเจ้าบอกว่าคารวะคับแคบเป็นทางมาแห่งทุลีนะบนรรพชาเนี่ยเป็นโอกาสว่างถ้าเรามาบรรพชา,ามันเป็นโอกาสว่างการที่จะทําให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วเนี่ยทาได้ยาก ฉไนเราจะพึงปรงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิดดังนี้จึงตัดสินใจออกบวชอย่างนี้เพื่อเข้าถึงความเป็นโอกาสว่างมีเวลาว่างมากดังนั้นนักบวชเนี่ยเข้าถึงอาชีพอะไร mm hmm. นักบวชเนี่ยเข้าถึงอาชีพขอทานนะพระองค์ตัดไว้เลย,เลยว่าเราทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงอาชีพนี้ แต่เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์อะไรพระองค์บอกว่าดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายอาชีพต่ำที่สุดในบรรดาอาชีพทั้งหลายคือการขอทานคำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่าแกถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอทานเถอดังนี้ดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายกุลบุตรทั้งหลายเข้าถึงอาชีพนี้เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์ไม่ใช่เป็นคนหนีพระชัทธันไม่ใช่เป็นคนขอให้โจนปล่อยตัวเป็นปวด ไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภยัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจริงบวชเห็นไะหอีกอย่างหนึ่งคุณบุตรนี้บวชแล้วโดยคิดเช่นนี้ว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกอย่างเอาแล้วโดยชาติชลามอนนะเขาเนี่ยเห็นว่าความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยกําลังมาเยือนเขาเขากําลังจะแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ใช่เขาถูกบังคับมาให้เข้าถึงอาชีพนี้นะการที่พระศ,ศาสดาบัญญัติให้ภิกษุขเข้าถึงอาชีพนี้เพราะอะไรเพื่อให้มีเวลาว่างมาก อาหารแสวงหามาเพื่อความอยู่ได้ของอัตภาพเพื่ออนุเคราะห์การประพฤติปรมจันทร์เท่านั้นเวลาที่เหลือใช้ในการประพฤติปฏิบัติเดินจงกลมนั่งสมาธิเพื่อทำจิตหลุดพ้นให้ได้หน้าที่ของปรามีแค่นี้ไม่มีอย่างอื่นเวลาใส่บาท พระวัดหนึ่งให้พร,รวัดหนึ่งไม่ให้พรโยมว่าตกลงแล้วให้พรหรือไม่ให้พรจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยบอกการอนุโมทนาคือการให้พรเนี่ยเรียกการอนุโมทนาวัดวัดข้อวัดในการอนุโมทนาพระองค์บอกว่าให้กระทําในที่ฉันในที่นั่งฉันไม่ได้อนุญาตให้ขนาบ,บินาบาตการยืนแสดงธรรมก็ห้ามไว้ด้วยห้ามยืนยืนแสดงธรรม นั้นเวลาพระไม่ศึกษาพุทธศาสนะจึงกระทําผิดตามพระวินยัยนะเห็นนะความหมายท่านยมำเถึนว่าพระที่รับบาตรแล้วอเออ,เอ,อตรวจให้ผมผูดภาษาแบบชาวบ้าน,นนะฮะที่สุขาอะไรอะไรอะไรนะฮะไม่ต้องทําไม่ต้องทําบินแล้วก็ไปเลยนะรับอาหารแล้วไปเลยนะแล้วถ้าทําแล้วเนี่ยเ ทำแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอุบายเพื่อทําให้ญาติโยมนี่มีความส,สุขอย่างนี้เนี่ยผิดไหมครับเนี่ยอุบายใหม่ห้ามบัญญัติี่ายบัญญัติเพิ่มต้อ <laughs> งเชื่อมั่นมาคผูา้าฉลาดที่สุดละสุดแล้ว,ลวรับบัตรแล้วไปเลยไปเลยไปเลยนะคะชับสดีตอนผมบวชที่ผมรับแล้วผมสวดต่อ <laughs> <laughs> แล้วพระ พระต้องถอดรองเท้าใม้เวลาเดินบินทบาตครับไม่มีบัญญัติใส่ก็ได้ถอดก็ได้ผมผมผมเจอพระจารย์ช้าไปฮะเท้าเท <laughs> ้าผมระบบปหบดเลยเท้าพองไป <laughs> <laughs> แล้วแล,ล้วคารวาสล่ละเวลาใส่บาทต้องถอดรองเท้าไหมไม่มีบัญญัติไม่ต้องถอดก็ได้ยืนสูงกว่าได้ไหมได้หมด โยมดูว่าเวลายมไปให้ตังขอทานขอทานชีว้ว่าถอดรองเท้าก่อนให้เงินทําได้ไหมไม่ต้องเอาสิใช่ไหมไม่ได้พระพุทธเจ้าเนี่ยในการออกบินาบาตไม่เคยบัญญัติอะไรกับญาติโยมเลยตามสะดวกฉันไปขอเธอนะไม่มีเงื่อนไขกับญาติโยมทั้งสิน้นบีบพระอย่างเดียวเลยไปบินดาบาต้องห่มชีวรซ้อนสังขากัดลูกดุมลังดุมบินาบาตโดยเอื้อเฟื้อ ต้องเดินสำรวมสายตาทอดลงต่ำอย่าเดินควายแขนเหยาผ้าโพกหัวมีเสียงน,น้อยไปในระแวกบ้านโอ้โหปัญหยัเพียกเลยพระอันนี้แทกบกระดิกตัวไม่ได้เดินสำรวมอย่างดี <c oughs> ข้อวัดบังคับมาที่พระเพราะเรากําลังจะไปขออาหารจากเขาอย่าไปตั้งเงื่อนไขกับขาวา่าไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิน้นตามสะดวกนะมนีพระก็เข้าใจผิดนะ การถ้าได้กันเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยตัวอย่างกรณีอย่างถ้าสมมุติว่าผมเกิดอยากจะไปบุตรีกครั้งหนึง่ง uh huh. แล้วผมบินดาบาด uh huh. แต่ว่าผมเป็นไปไปไปเ,เดินบาทเนี่ยนะฮะ uh huh. แล้วผมใส่รองเท้าเนี่ย uh huh. มันก็จะกลายเป็นว่าเนื่องจากว่าสังคมนี้ได้ถูกสร้างสร้างเป็นนอมเป็นกฎของสังคมไปแล้วเนี่ย uh huh. แล้วผมจะถูกติชินจาก คารว่าหรือจากคนที่เขาไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยธราจะทำยังไงธรรมดาโยนแต่ยืนเคียงข้างพระเจ้าหรือยืนเคียงข้างกฎสังคมใช่ไหมนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องวัดต้องวัดใจใจผมแค่ถามนะผมแค่ถามอย่าอย่าถือผมเป็นคนอีกปากกว้างหนึ่งของท่านเนี่ยพระเจ้าจึงบอกให้ทรงไว้เชิญเีย พระอาจารย์คะตาขออนุญ,ญาตสอบถามเรื่องอย่างเวลาที่เราใส่บาตรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าผู้หญิงเวลาที่โดนบาตรพระอย่าเงเงี้ยค่ะจะถือว่าคนใส่บาตรเนี่ยทําผิดไหมคะไม่มีไม่มีไม่มีกฎระเบียบห้ามแค่พระห้ามพระไม่ได้กฎระเบียบไม่มีไปจับญาติโยมเลยนะค่ะหนะมายถือว่าเวลาผู้หญิงใส่บาตรใช่ไหมคะแล้วบอกว่ามือไปโดนบาตรพระอย่าเงเงี้ยค่ะไม่มีไม่มีผิดอะไรทั้งสิ้น หรือว่าถ้าเดินแบบว่าเดินเฉียดกับพ้าแล้วก็เอินว่าในเรื่องของลมที่ปิวมาแล้วจีวรมาโดนไม่มี<ด><ด>ความผิดึเหมือนกันไม่มีอย่าไปคิดอะไรเองนะฮเะดินโยงข้้งหลังอาจารย์ครับขออนุญาตถามนะฮะในกรณอีอย่างพระ,กะเกษมนี่นะฮะที่ไปลบหลู่พระพุทธรูปนี่นะฮะอ,อันนี้พระอ,อาจารย์คิดว่าอย่างไงมีมีความคิดว่ายังไงครับอ,อ๋อเรื่องเรื่อง รูปปัน้นรูปหล่อเนี่ยจริงๆแล้วผู้เจ้าก็ไม่ได้บัญญัติแต่ถามว่าจําเป็นไหมจะต้องไปทําลายไม่จําเป็นเพราะเหตุว่าอะไรเพราะบุคคลผู้มีจิตสแสวงหาที่พึ่งนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องตน้นเป็นคนดีเบื้องตน้นเขาไม่ใช่คนเลวคนที่ยังกราบไหว้บูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ปูเขาแม่น,มน้นําลําธารอะไรไม่ใช่คนเลวเป็นคนดีเบื้องตน้นซึ่ง สัมมาทิฏฐิเบื้องปลายก็ต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นนี่แหละเป็นตัวพาเข้าไปสู่สัมมาทิฏฐิเบื้องปลายดังนั้นไม่จําเป็นต้องไปทําลายอะไรนะ <c oughs> ถึงแม้พระเจ้าไม่ได้บัญญตัตินะแต่เราก็ไม่ไม่ไปยุ่งอะไรแต่จะให้เราไปสร้างไปทําอะไรไหมเราก็ไม่ทําเพราะสิ่งที่เป็นตัวแทนพระตถาคตคือธรรมะพระองค์จัดกับพระอานนท์ว่าอานน์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเรามีพระาศาสดาล่วงลับไปแล้วาศาสดาของพวกเราไม่มีอานทน์เธออย่าคิดอย่างนั้นธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงไว้ดีแล้วจะเป็นาศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรานี่แหละเนื้อธรรมะนี่แหละโยมนะตัวเนื้อธรรมะหนังสือพุทธวจนะนีนะ่นี่คือเนื้อแท้ คือศาสดาของพวกเราที่เราต้องปกปักรักษานะรัชการที่ห้าจึงพูดคำหนึ่งว่าช่วยกันถนอมรักษาพระพุทธวจนะเอาไว้นั่นจึงสละพระาราชทรัพย์ของพระองค์เองเนี่ยสองพันชะ่างทำบาลีสยามรัฐนี้แจกจ่ายไป260กว่าแห่งทั่วโลกนะและทั่วประเทศทุกวัดวาอารามนี่เป็นบารมีของรอห้าที่ทำให บ้านเมืองมันจเจริญขึ้นมารอดพ้นได้จากพยันตรายต่างๆนะเพราะว่าบรารมีในการขับเคลื่อนคำพระตถาคตนะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สําคัญเดินเะนี่ยางครับเออผมสงสัยก็คือคือผมมีข้อสังเกตคือพราะพาม่าเนี่ยนะครับาาเขาบินตลาดทั้งวันนะครับมอ๋อ,อ,อครับ ไม่ไม่ทราบว่าเออมันผิดผิดวิธีหรือ,อ<า>วินัยไหมอะไรประมาณนี้อ่าจริงๆเป็นอย่างนี้ก่อนผู้เจ้าบัญญัติเนี่ยพระบินนบัตท,ทั้งวันเหมือนกันปีสไตล์นะตีหนึ่งตีสองกีโมงก็บินได้น่ะเช้าวกลางวันเย็นได้หมดกลางคืนพระอุทายยีนี่บินกลางคืนด้วยนะเจอผู้หญิงด้วยแสงฟ้าแลบแสดงมืดมากฟ้าแลบปุ๊บอา้าวผู้หญิงอยู่ตรงหน้า ผู้หญิงก็ตกใจบอกผีเปรตมาแล้วอุทายีบอกว่าน้องหญิงเราเป็นภิกษุมาเพื่อบิณฑบาตผู้หญิงก็ว่าให้เลยพ่อตายแม่ตายไงต้องมาบิณฑบาตหาอาหารเวลากลางค่ำกลางคืนนะอ่าก็เลยมาปรารภกกับพระศาสดาว่าที่พระพุทธเจ้าเนี่ยสั่งประชุมสงฆ์ครั้งที่หนึ่งแล้วสั่งงดอาหารมื้อกลางวันข้าพระองค์เนี่ยน้อยเนื้อต่ําใจมาก ก็เขามีศรัทธามาถวายอาหารทำไมผู้เจ้าไม่ให้ทานล่ะเห็นไหมอ่าแต่ด้วยความรักเคารพในพระศาสดาไม่ฉันก็ไม่ฉันนะต่อมาอีกสักพักหนึ่งสั่งประชุมสองฆ์อีกสั่งงดมื้อเย็นนะแสดงว่าแต่ก่อนพระฉันเชา้ากลางวันเย็นเลยนะแล้วครั้งแรกที่ผู้เจ้าบัญญัติงดมืองวันก็ฉันเช้ากับเย็นครั้งที่สองสั่งงดมื้อเย็นเหลือช้ามื้อเดียวนะ เมื่อเช้ามือเดียวก็คือบินทบาทครั้งเดียวอุทายีจึงมาบอกว่าครั้งแรกๆเนี่ยโมโหผู้เจ้าพระนะแต่หลังจากพิณาไปแล้วเนี่ยข้าพรงรู้สึกมีความสุขมากที่บินทบาทเฉพาะเวลาเช้าไม่ต้องคอยตกลมเวลากลางคืนมองไม่เห็นขี้เลนโดนหนามเกี่ยวเหยียบไปบนแม่วัวแม่โคที่กําลังนอนถูกโจรปล้นบ้างอะไรบ้างความทุกข์เช่นนั้นของข้าพรงหมดไปเลยนะเพราะฉะนั้นคลาเนี่ย ฉันมือเดียวโดยศีลใกล้ฉันมือที่สองปร,ปรบับอบัติปาจิตติลองไปดูอันนี้อันหนึ่งภิกษุใดฉันเสร็จห้ามเสียจแล้วเคี้ยก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีของฉันก็ดีอันมิใช่เดนเป็นปาจิตติถูกปร,ปรบับอบัติปารจิตติถ้าฉันครั้งแรกเสร็จแล้วไปฉันมือสองแล้วอาหารนั้นไม่ใช่อาหารเดนเดนคืออาหารที่เหลือจากภิกษุคนอื่นที่ฉันเหลือหรือภิกษุที่ป่วยไข่ฉันเหลือน่ะ นี่มีวินัยบัญญัติอยู่ในสิกขาบทปฏิโมกซึ่งภิกษุต,ต้องสวดทุกกึ่งเดือนใครจะบอกไม่รู้ไม่ได้นะนั่นเห็นมาข้อปฏิบัติปิดมาเยอะนะโยมนะอต้องค่อยๆกลับคืนไปสู่ความถูกต้องเนี่ยทีเล็กทีน้อยลองไปดูที่พระฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งผลสิกขาบทก่อนปฏิโมก <c oughs> มีบัญญัติไว้หลายที่มากเลยมีตรงนี้ถึงเก้าพสูตร ซึ่งถ้ารวมพระสูตรนี้ซึ่งตัดซ้ํากันสักเก้าเก้าครั้งเนี่ยจะเป็นสิบแปดพระสูตรนะวิสูุรในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียวเว้นจากการฉันในลาตรีและวิการนะเนี่ยในท้ายเนี่ยของอันนี้จะบอกว่าแม้นี้ก็เป็นสินของเธอประการหนึ่งลองไล่ขึ้นไปนะเนี่ยอ่าแม้นี้ก็เป็นสิงของเธอประการหนึ่งสิกขาบทตรงนี้จะห้ามพระเนี่ย ดูหมอดูเลิกดูยามปลุกเสกเลขการทำน้ำมนต์ท่ามทุกอย่างเลยลองไปดูสิกขาบทกลุ่มนี้จึงไม่มีใครกล้ามาพูดไงพระจึงไม่อยากสอนนะเพราะว่ามันกระเทือนตัวเองไงทั้งทั้งที่เป็นคำของพระถาคตเห็นไหมก็พยายามไม่เปิดเผยข้อมูลนี่เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่ทำไมพระไม่กล้าสอนพุทธวจนะกันสอนแล้วมันกระเทือนและมันต้องละเลิกอะไรหลายอย่างนะอ่าโยมลองดูสิก กาบทตรงนี้อีกอย่างหนึ่งสมณะหรือพราหม์บางพวกชันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาเขาศรัทธาแล้วเนี่ยทายกไปว่าผู้ให้เขาถวายอาหารเราด้วยศรัทธาเนี่ยท่านเหล่านั้นยังสําเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเนรสารวิชาเห็นปันนี้อยู่คืออะไรบ้างทายลักษณะนในร่างกายนิมิตลางดีลางร้ายทานายฝันทานายชะตาทําพิธีโหมเพลิงเบิกแว่นเวียนเทียนซัดโปรยแก่โปรยลำโปรยเข้าสารจองเปลียจุดไฟบูชาเสกเป่า โด้วยโลหิตหมอดูว่วะร่างกายหมอดูภุ่มที่ตั้งบ้านเรือนหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือนส่วนภิกษุในธรรมวิน,นัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดผู้เจ้ามองว่าเป็นการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรชานวิชาเห็นปันนั้นเสร็จแล้วแม้นี้ก็เป็นสิ่งของเธอประการหนึ่งพระทำไม่ได้แล้วจริงๆนะต้องปรับกันอะีกเยอะเลย นะต้องปรับกันอีกเจค่อยๆปรับแต่ไม่ปรับก็ไม่ได้ศาสนามันจะหมดไปไอโยอมมันจะหมดไปเรื่อยๆนะอ่า,ามันจะหายไปหายไปเราจะมีข้อวัดใหม่พิธีการใหม่แต่งเติมเข้ามาเรื่อยๆโดยใครก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่พระบุทธเจ้า ลองทำสมาธิกันสักหน่อยไหมมีคำถามเพิ่มเติมไหมมีตกค้างไหมคำถาม <c oughs> ถ้าไม่มีคำถามก็เดี๋ยวก่อนอาจจะเลือกจะให้ลองทำสมาธิกันสักพักหนึ่งสักห้านาทีนะให้เราได้ทราบว่าวิธีการเจริญอาณาปณสติการทำจิตให้สงบ หรือหลุดพ้นนั้นจะทําได้อย่างไรนะให้เราทําความรู้สึกอยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้เนะี่ยอย่างพรตาตาตาะคดไรตอาไว้ไม่ต้องมีคําพูดอะไรในใจเพียงรู้สึกถึงลมที่กําลังไหลเข้าไหลออกเฉย แล้วก็อย่าตั้งใจมากเกินไปอย่าตั้งใจน้อยเกินไปวางจิตพอดีพอดี <c oughs> สิทั้งหลายอานาปานาสติสมาธินี้แหละอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นของรำงับเป็นของประนีต เป็นของเย็นเป็นสุขวิหารและย่อมยังอกุโลธรรมอันเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไปให้ลำงับไปโดยควรแก่ฐานะอิกสุทั้งหลายเปรียบเหมือนฝุ่นทุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนผลหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมทําฝุ่นทุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ลำนับไปได้ โดยควรแก่ฐานะข้อนี้ฉันใดอิกษุทั้งหลายอาณาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วก็เป็นของรำงับเป็นของปราณีตเป็นของเย็นเป็นสุขวิหารและย่อมยั่งอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้อันตรทานไปให้รำงับไปโดยควรแก่ฐานะได้ อันนั้นจากนั้นก็ค่อยๆออกจากสมาธิมา <c oughs> ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคน,นที่ได้มาสังสมสุตตะในคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้สร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องในความเจริญทั้งทางโลกและท,งทางธรรม ขอให้เหตุปัจจัยนี้จงเป็นเหตุปัจจัยให้พวกเราทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคิดควังสิ่งใดให้สเร็จสมความปรารถนาที่สุดก่อยได้ดวงตายเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในานาคตการนั้นใกล้หรือทหนากันทั้งทุกคนเถืด